ดูเรื่องใหญ่เลยที่ช่องแปดติดตามกันมาคดีสำคัญก็คือคดีที่สาวถูกฆ่าถ่วงน้ำแล้วมัดแท่งปูน จับร่างของทางด้านฝ่ายหญิงเนี่ยนะฮะ ชื่อว่าคุณ
สกุลรัตน์
คุณสกุลรัตน์คุณผู้ชมครับที่เธอเสียชีวิตแล้วฆาตกรก็คือเซียนพระใช่ไหมก็คือนายสุภโชคล่าสุดคุณผู้ชมครับเป็นนาทีบุกเข้าไปจับในป่าอ้อยเพราะนายสุภโชคขับรถแล้วเสียหลักตกคูน้ำแล้ววิ่งหนีปรากฏทางเจ้าหน้าที่เข้าไปล็อกตัวได้เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ฮะฆาตกรเหี้ยมที่ตามกันมาสองวันถูกไหมครับเมย์
ค่ะ ค่ะ
เพราะตอนที่ไปเจอร่างของคุณสกลรัตน์เนี่ยเธออายุห้าสิบแล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นศพเธอก็ลอยน้ำขึ้นมาถูกเอาลวดมัดกับแท่งปูนนี่และนี่คือนาทีตอนจับกุมตัวนะฮะนายสุภโชคโดยจริงๆแล้ววันนี้ตอนที่จับกุมตัวได้เนี่ยคือผู้ใหญ่ผู้ชงแกได้ยินเสียงคนไอเพราะก่อนจะจับได้เนี่ยไปเจอรถเนี่ยนะฮะของเซียนพระก็คือเซียนหน่อยหรือนายสุภโชคเนี่ยแหละคุณผู้ชมฮะมันเสียหลักตกลงไปถูกไหมครับเมย์ตรงข้างทางแล้วปรากฏว่าไอ้หมอเนี่ยวิ่งหนีก็เลยมีการปิดล้อมกันตั้งแต่ตีสี่กว่าๆจนสิบโมงครึ่งผู้ใหญ่ผู้ชงได้ยินเสียงคนไอในป่าอ้อยเลยมีการเข้าไปค้นแล้วสุดท้ายเจอฆาตกรโหดรายนี้จริงๆนี่ฮะล็อกตัวมาเรียบร้อย
ค่ะ
หลังจากนั้นผมขอให้ดูภาพก่อนนะฮะเพราะกำลังจะบอกว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นหลักฐานทั้งหมดที่ช่องแปดได้มา คดีนี้เมื่อตอนสี่โมงครึ่งทางด้านนครปฐมคือเจ้าของพื้นที่ นายสุภโชคศรีนคร เห็นบอกว่าถูกเอาตัวมาสอบปากคำโดยพลตำรวจโทพิสิทธิ์ตันประเสริฐท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดบอกว่าหลังจากเจอศพคุณสกุลรัตน์ลอยน้ำถูกถ่วงมาในวันที่ห้าตุลาในคืนลอยกระทงและสามารถที่จะพิสูจน์ทราบโดยมีการเรียกลูกมาสอบถาม คุณผู้ชมเชื่อไหมคดีนี้ไปไปมาๆเนี่ยนะ มันคือเรื่องของการคบซ้อนด้วยความเคารพจริงๆคุณสกุลรัตน์ทีมงานเปิดภาพตอนเจอศพคุณสกุลรัตน์หน่อยดิเอาภาพศพที่ตอนแท่งปูนเอาขึ้นมาประกอบก่อนแล้วก็เปิดภาพท่านผู้บัญชาการตอนสอบปากคำไอ้หมอนี่ค้างเอาไว้และเอาภาพจุดเกิดเหตุขึ้นมาด้วยเป็นจอที่สอง เพราะวันนี้จากการสอบถามคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าก่อนที่จะฆ่าคือทุกคนเนี่ยไม่รู้มาก่อนว่าตอนที่เขารับคุณสกลรัตน์ออกไปเนี่ยแล้วไปฆ่าถ่วงน้ำเนี่ย เห็นแท่งปูนใช่ไหมฮะ จริงๆแล้วเนี่ยเมย์เห็นบอกว่าจุดนัดพบคือนครปฐมแล้วเอาไปฆ่ารัดคอนะฮะในไร่อ้อย
ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นคุณผู้ชมฮะ เห็นบอกว่าก็ขับรถหาที่ทิ้งศพ
ใช่ค่ะ
โหดมากแล้วเกิดเรื่องขึ้นเนี่ยตัวเองก็มีเมียนะฮะไอ้หมอเนี่ย เห็นบอกว่าตอนมารับสกลรัตน์เมียมาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าคือคือเหมือนกับว่าคุณสกลรัตน์บ้านอยู่ที่สมุทรสาคร
นี่
มานัดเจอกับภรรยาของคุณสุภโชคที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งเหมือนมาพูดคุยกัน แล้วก็ขึ้นรถของคุณสกลรัตน์ไปเสร็จทั้งคู่ไปที่บ้านของนายสุภโชคเพื่อเคลียร์พูดคุยกัน จากนั้นเนี่ยถึงรับสุภโชคออกมาคุยกันที่ไร่อ้อย
อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งให้คุณผู้ชมดูไล่ไทม์ไลน์อย่างนี้และเดี๋ยวจะให้เพราะว่าหลังจากเกิดเรื่องเนี่ยมันเอารถของฝ่ายหญิงไปด้วย
ใช่
แล้วก็มีการเอาธงเอาทองของเขาไปด้วยนะฮะ อ่ะได้ไหมครับนี่อันนี้คือตัวหน้าฆาตกรจริงๆและเดี๋ยวคุณผู้ชมดูตรงจุดนี้มันจะมีภาพรถที่เขายึดมาได้ทีมงานลองเปิดภาพสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะใช่ไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
รถเนี่ยตำรวจสามารถยึดมาได้ทั้งรถของผู้ต้องหาที่ขับหนีแล้วไปเสียหลักตกข้างทาง แล้วก็รถของน้องผู้หญิงคือนิสสันสีแดงอันนี้รถของน้องคนตาย
ใช่ค่ะ
คุณสกลรัตน์เนี่ยนะฮะ อ่าเดี๋ยวให้ดูภาพเต็มๆสักนิดหนึ่งนี่อันนี้รถไอ้ผู้ต้องหา ขณะที่ตอนที่สอบปากคำเดี๋ยวเปิดภาพคู่กันไว้สักนิดหนึ่งก็ได้เนี่ยนะฮะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเห็นบอกว่าตอนที่ท่านผู้บัญชาการเนี่ยท่านสอบปากคำเนี่ยมูลเหตุของการจูงใจเนี่ยมาจากเรื่องชู้สาวโดยผู้ก่อเหตุก็คือทางด้านของเซียนหน่อยเนี่ยได้เจอกับคุณสกลรัตน์ และตอนที่เจอกันเนี่ยเห็นบอกว่ามาเจอที่บ้านของเซียนหน่อย
ใช่ค่ะ
แล้วเมียเซียนหน่อยก็อยู่ด้วยถูกไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
ก็ทะเลาะกันดิฮะสองหญิงหนึ่งชายมันจะรอดได้ยังไงหลังจากนั้นพอทะเลาะกันเสร็จสับเสร็จสับ ตอนนั้นเนี่ยก็เลยเหมือนกับไม่พอใจเลยใช้สายไฟรัดคอทางด้านของคุณสกลรัตน์ เห็นบอกฆ่าวันที่สองเลยแล้วตอนดึกขับรถคันสีแดงใช่ไหมเมย์ เอาไปทิ้งศพ
ค่ะ
แล้วรถของตัวเองก็เปลี่ยนหนีจนกระทั่งไปเสียหลักตกข้างทางและโดนล็อกตัว มันมีช่วงที่ท่านผู้บัญชาการภาคเจ็ดท่านได้ชี้แจงเรื่องนี้ส่วนเมียของทางผู้ต้องหาเองเนี่ยจะเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่เห็นบอกว่าเดี๋ยวต้องขยายผลใช่ไหมเพราะทราบว่าเมียของคนก่อเหตุมีความเกี่ยวข้องคือโทรนัดคุณสกลรัตน์มาที่บ้านโดยคนก่อเหตุเนี่ยทราบว่ามีการนัดหมายล่วงหน้าหนึ่งชั่วโมงตัวของทางเซียนหน่อยซึ่งมีความแค้นกับคนตายอยู่แล้วเพราะมีปัญหาเรื่องงานก่อสร้างใช่ไหมครับเมย์
ค่ะ
นี่แล้วประกอบกับ เขาคิดว่าทางด้านคุณสกลรัตน์น่าจะไปติดพันคนอื่นอีก
อืม
จึงเกิดความโกรธแค้น คือต้องบอกกันว่าไอ้เซียนหน่อยเนี่ยคุณผู้ชมฮะเห็นบอกเป็นคนเจ้าชู้
ค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้ลูกสาวของคุณสกลรัตน์เนี่ยบอกว่ามาติดพันแม่เขาแล้วเข้าใจว่าคุณสกลรัตน์น่าจะถอนตัวหรือไม่เลยนัดให้มาเจอพอเจอเสร็จเอาสายไฟรัดคอตกดึกเอาศพไปทิ้ง ทางท่านผู้บัญชาการบอกว่าพฤติการของภรรยาผู้ก่อเหตุให้ข้อมูลว่าตอนที่ นัดทางคุณสกลรัตน์มาที่บ้าน เมียของเซียนหน่อยอ้างเข้าห้องน้ำ
ใช่ค่ะ
อ่า
อ้างว่าเข้าห้องน้ำไม่เห็นเหตุการณ์ที่ผู้ก่อเหตุลากผู้ตายขึ้นไปที่เบาะหลังแล้วขับผู้ตายขับรถพาผู้ตายออกจากบ้านไปเคลียร์กันที่ไร่อ้อย
นี่ แสดงว่ากำลังอ้างว่าฉันไม่เห็นนะว่าผัวฉันเนี่ยรัดคอใช่ไหมเมย์
ใช่ค่ะ แล้วแถมตอนนี้ผู้ก่อเหตุก็รับสารภาพว่าทำคนเดียว
อ่า
สำหรับภรรยาผู้ก่อเหตุตอนนี้ตำรวจสอบปากคำในฐานะพยานนะคะแต่สุดท้ายเนี่ยตำรวจก็ไม่ได้เชื่อทั้งหมดต้องรอผลพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์
นี่ เพราะเมียหลวงเป็นคนนัดสกลรัตน์มาเจอ
ค่ะ
อ่ะมีเสียงด้วยใช่ไหมท่านผู้บัญชาการแถลงขอฟังก่อน
นะครับหลังจากพบศพปุ๊บเนี่ยท่านรองชมชวินก็ได้แจ้งนะครับไปยังจังหวัดต่างๆว่ามีบุคคลที่ออกจากบ้านและยังไม่กลับบ้านบ้างไหมนะครับเราก็ไปพบมีหนึ่งรายนะครับหนึ่งรายที่ออกจากบ้านในจังหวัดสมุทรสาครตั้งแต่วันที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับหลังที่จากนั้นเราก็เอานะครับตำหนิรูปพรรณของผู้ตายเทียบกับนะครับข้อมูลที่มีอยู่ก็ได้ปรากฏว่าผู้ตายคือใครนะครับโดยไปยึดรถในในค่ำคืนนั้นเองก็คือคืนวันที่ห้าผู้บัญชาการนะครับได้สั่งการประสานกับผู้ที่เกี่ยวข้องรวบรวมพยานฐานเราออกหมายจับได้ภายในเย็นวันที่ห้านะครับเย็นวันที่ห้าเรารู้ตัวผู้ทำผิดและออกหมายจับได้ทันทีหลังจากนั้นก็
ก็ได้มีการสืบสวน เราพิสูจน์ทราบได้ว่าผู้ตายเป็นคนที่ถูกลูกชายแจ้งความหายคนหายมานะครับทางเจ้าที่ตำรวจสืบสวนก็ได้มีการระดมสรรพกำลังนะครับในการคลี่คลายเพื่อจะยืนยันว่าตัวผู้ตายเนี่ยมาอยู่ในพื้นที่ของสภ.บางเลนได้อย่างไรนะครับจนกระทั่งเราได้พิสูจน์ทราบได้ว่า ผู้ตายเนี่ยได้มีการ ถูก นัดหมายจากภรรยาของผู้ต้องหานะครับภรรยาของผู้ต้องหามา
และอย่างที่ท่านผู้บัญชาการบอกกับท่านผู้การเล่าเนี่ยฮะจุดนัดหมายก็คือบ้านผู้ต้องหาซึ่งเมียผู้ต้องหาอยู่ด้วยและหลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่ามีการหิ้วทางด้านคุณสกลรัตน์ขึ้นรถเอาไปรัดคอในป่าอ้อยแล้วเอาไปทิ้งคลองส่งน้ำและหลังจากนั้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่วันนี้จับได้เราได้หลักฐานวงจรปิด
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตั้งแต่นาทีเริ่มต้นจนนาทีที่คุณสกลรัตน์เองเธอถูกฆ่าทิ้งอย่างโหดเหี้ยม
ค่ะ
เอานาทีเริ่มต้นก่อนเลยสองพฤศจิกใช่ไหมครับเมย์
สองพฤศจิกาค่ะตอนบ่ายสองเจ็ดนาทีนะคะจะเห็นรถเก๋งสีแดงของผู้ตายค่ะขับเข้ามาจอดที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่อำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมนะคะจะเห็นผู้ตายตอนแรกลงรถมาแค่คนเดียวเพราะว่าตรงนี้มานัดเจอกับภรรยาของผู้ก่อเหตุที่ปั๊ม
อ๋อแสดงว่านัดเจอกันข้างนอกก่อน
นัดเจอข้างนอกก่อนแล้วถึงจะขับรถเข้าไปที่บ้าน
นี่เหมือนผู้หญิงกับผู้หญิงขอเคลียร์ใจกันน่ะ
ของผู้ก่อเหตุค่ะ ใช่ค่ะ
คือต้องบอกก่อนนี่ผมไม่ได้ไปว่าไอ้ฆาตกรเขานะเพราะแม่ฆาตกรเนี่ยบอกเองลูกฉันน่ะมันเจ้าชู้ แล้วคุณสกลรัตน์เองเนี่ยด้วยความเคารพจริงๆนะครับลูกสาวบอกว่าเหมือนกับไอ้เจ้าเซียนหน่อยเนี่ยมาติดพันแม่เขาแล้วก็เซียนหน่อยมีเมียด้วย
อืม ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยลูกสาวของคุณสกลรัตน์เคยเจอหน้าเซียนหน่อยด้วย
อืมใช่ค่ะ
นี่นี่ดูนะฮะ
คริสนี่คือภรรยาของผู้ก่อเหตุค่ะก็เหมือนมาคุยกับคุณสกลรัตน์นะคะผู้ตายค่ะแล้วก็ขึ้นไปนั่งข้าง
โอ้โห อ่ะให้ดูหลักฐานก่อนนะฮะ
คนขับ ค่ะ
ท่านจะได้เห็นจากที่นี่แหละและต้องบอกก่อนคิดตอนนี้ก็ยังไม่ผิดใช่ไหม
ยังไม่ผิดตำรวจบอกยังไม่
แต่ตำรวจพบว่าเป็นคนโทรนัดให้สกลรัตน์ออกมา
ค่ะ
โอ้โหทำไมคนเรามันเหี้ยมขนาดนี้วะเนี่ย
อืม
นี่ฮะ
เนี่ยเดี๋ยวก็จะขึ้นรถไปด้วยกัน
แล้วเป็นไปได้ยังไงเมียเข้าห้องน้ำตอนผัวนัดสกลรัตน์ออกไปข้างนอก
ค่ะ
นี่อันนี้คือเมียนะฮะ
ค่ะ
เพราะเห็นบอกว่าหายตัวไปพร้อมกันด้วยกันทั้งคู่แต่คดีนี้ต้องชมตำรวจเลยนะตำรวจเนี่ยเขาไม่ยอมเปิดอะไรเลยนะเม
ค่ะ
นักข่าวเราบอกโหเป็นคดีที่ตำรวจเก็บเงียบมากคือกะล่าฆาตกรให้ได้ก่อนนะ แล้วพวกเราเนี่ยไปวิ่งตามหาหลักฐานกัน ต้องขอชื่นชมนะฮะนี่แสดงว่าตำรวจนี่คือแบบ ไม่หลุดอะไรเลย แล้วเข้าใจว่าคงต้องเค้นพยานบางคนน่ะจนกระทั่งคลายว่าไอ้เซียนพระคนนี้มันหนีไปไหนเนี่ยเห็นไหมไปแล้วนะฮะ
ออกไปด้วยกันเพื่อจะไปที่บ้านของคนก่อเหตุที่อยู่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะคะพอพ้นจากปั๊มน้ำมันไปแล้วนะคะอันนี้ตอนบ่ายสองสิบสองนาทีเราจะเห็นตอนบ่ายสองยี่สิบนาทีค่ะจะเห็นรถเก๋งของผู้ตายเนี่ยอันนี้คือเส้นทางที่มุ่งหน้าไปที่บ้านคนก่อเหตุ
นี่ก็คือไปบ้านเมียหลวงอะเอาง่ายๆนี่มาแล้วฮะ
ใช่ค่ะเข้าไปคุยกันอะนะคะ
นิสสันสีแดง
นิสสันสีแดงแล้วหลังจากนั้นค่ะบ่ายสองสามสิบเจ็ดนาทีรถของผู้ตาย
แปลก แป๊บนะแปลกนะเมียหลวงดันขึ้นรถของคุณสกลรัตน์ด้วย
เออเหมือนเขาคุยกันคุยกันรู้เรื่องอะค่ะ
เออ เออ
อันนี้คือนาทีที่ขับออกจากบ้านผู้ก่อเหตุซึ่งถ้าเป็นตามคำให้การของภรรยาผู้ก่อเหตุคือเข้าห้องน้ำทำให้ไม่เห็นว่าทางคนก่อเหตุก็คือสุภโชคลากผู้ตายขึ้นมาบนรถตอนไหนแต่ภาพนี้เป็นภาพที่ขับออกจากบ้านแล้วคาดว่าไปเคลียร์กันที่ไร่อ้อย
สามี แสดงว่าสุภโชคเอาเอาไปแล้ว
เอาละเอาเอาทางด้านของผู้ตายเนี่ยขึ้นรถไปแล้วเห็นว่ามีการไปเคลียร์กันที่ป่าห้อยป่าอ้อยก่อนจะลงมือก่อเหตุเนี่ยค่ะ
เอาไปแล้ว อ่า โอ้โหแล้วมันเอาอะไรนะเอาสายไฟรัดคอเลยอะ
ใช่ค่ะ
โหดมากต่อมามีอีกไหมเมย์
เราก็ไปลงมือที่จุดก็คือไร่อ้อยอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมใช่ไหมคะหลังจากนั้น สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีรถของผู้ตายขับกลับบ้านผู้ก่อเหตุ
อ้าว
จังหวะนี้ตำรวจสืบให้ข้อมูลว่าเป็นตอนที่ผู้ก่อเหตุฆ่าแล้วแล้ววนกลับมาเอาอุปกรณ์อำพรางศพที่บ้าน
เดี๋ยวก่อนนะศพอยู่ในรถป่ะตอนนี้
อันนี้ไม่ได้ระบุ
ตำรวจไม่ได้ให้ข้อมูล
ไม่ได้ให้ข้อมูล
แต่แสดงว่าถ้ามันรัดคอเนี่ยคุณผู้ชมอย่าลืมนะมันเอาไปทิ้งน้ำศพก็ต้องศพอาจจะอยู่ที่ไร่อ้อยหรืออยู่ในรถ
ใช่ค่ะอยู่ที่ไร่อ้อยหรืออยู่ในรถไม่รู้แต่จุดที่ทิ้งศพไม่ใช่ไร่อ้อยที่ฆ่าอ่าไม่ใช่ไร่อ้อยที่ฆ่า
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นบอกว่าจะกลับมาเอาอุปกรณ์ไปพราง
ใช่
อย่าลืมนะทีมงานช่วยเปิดภาพอินเสิร์ตไอ้แท่งปูนที่ตำรวจเอามาโชว์หน่อยดิวันนี้ ที่ตำรวจเข้ามาตั้งแถลงข่าวอ่ะเอาขึ้นมาหน่อยเพราะศพมันถูกมัดด้วยแท่งปูน
ใช่แท่งปูนค่ะแล้วก็มีลวดที่มัดเป็นสีส้มเนี่ยนะคะ
นี่ฮะเนี่ยคือไม่แน่ใจว่ามันไปหาจากไหนใช่ไหมเมย์แต่รถเนี่ยมันกลับมาบ้านแล้วตอนนี้
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็อ่ะมีข้อมูลมาแล้วค่ะบอกว่าตอนขับมาเนี่ยมาอุปกรณ์อำพรางศพที่บ้านแล้วจากนั้นไอ้จังหวะที่ขับออกไปเนี่ยไปป่าอ้อยเพื่อเอาศพขึ้นรถ
อ่า
แล้วไปทิ้งคลองส่งน้ำตอนกลางคืน
กำลังจะบอกผัวทำคนเดียว
ใช่ค่ะ
อำพรางคนเดียวเดี๋ยวรู้สึกมีวงจรปิดตอนกลางคืนด้วยป่ะเมย์
ใช่ค่ะ ตอนกลางคืนก็คือตอนที่เขาขับหนีตำรวจแล้วก็โดนตำรวจจับนะคะก็คือจะเห็นภาพกล้องวงจรปิดตอนกลางคืนนะคะเอ่อตีสี่ยี่สิบแปดนาทีค่ะ
อ่าเดี๋ยวดูหน่อยนะฮะ ที่กาญจนบุรีผมลืมบอกเพราะเขาหนีไปเนี่ยรถเขาเสียหลักอ่ะครับเจ็บปาแล้วนะฮะเมย์
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ก็คือหนีไปที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะจะเห็นตอนตีสี่ยี่สิบแปดนาทีวันนี้เลยค่ะล่าสุดเนี่ยนะคะเมื่อเช้ามืดรถเก๋งสุประโชคขับมาเร็วแล้วก็ขับมาคนเดียวผ่านหมู่บ้านค่ะอันนี้เจ้าตัวขับหนีการไล่ล่าของตำรวจนะคะ
และต้องชื่นชมชุดสืบของภาคเจ็ดนะให้บอกขับกระบะตามนี่แสดงว่าตำรวจนี่แบบเกาะแบบไม่ปล่อยมันจริงๆอ่ะเออนี่
ใช่ ใช่อันนี้ขับตามค่ะขับขับไล่ล่ามา
แสดงว่าขนาดมันหนีแล้วมันมีรถอะเมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตำรวจภาคเจ็ดยังตามได้นิตยามันไม่มีอะไรเลยนิตยารัตนาธิเบศเนี่ยนะปรากฏตำรวจตามมันไม่ได้ฮะ
ค่ะ
นี่นี่ภาคเจ็ดขอปรบมือให้เลยนะคุณเก่งมากอ่ะ
อืม
ขนาดมันมีรถหนีใช่ไหมแล้วมันเปลี่ยนคันหนีด้วยนะ
ค่ะ
ตำรวจภาคเจ็ดยังตามมันจนเจออ่ะ
ค่ะ
ส่วนยายนิตยาเนี่ยที่มันบอกเอาเงินเจ็ดล้านทิ้งเอาไว้อ่ะ
อืม
ตำรวจยังจับมันไม่ได้จนถึงทุกวันนี้
ค่ะ
ไม่รู้กี่ปีแล้วทีมงานสั่งให้นับวันนับปีอ่ะทำมาไหมถ้ามีขึ้นมุมจอหน่อยดิกี่ปีแล้วจับนิตยา อ่ะต่อต่อเล่าต่อเอาพูดถึงแล้วแบบขึ้นเลยเนี่ยอ่ะต่อ
อ่ะ <laughs> ก็จะเห็นตีสี่สามสิบเก้านาทีนะคะจะเห็นรถของชุดสืบภาคเจ็ดอีกคันขับตามไล่ล่าคนร้ายค่ะซึ่งหลังจากนาทีนี้แหละอีกไม่นานเลยจุดนี้ไปไม่ไกลรถเก๋งของสุประโชคก็จะแหกโค้งแล้วก็ตกลงไปในทุ่งนาหลังจากนั้นเขาก็เลยมีการหนีด้วยการเดินเนี่ยขวามือค่ะจะเป็นภาพที่เราไปบินโดรนมุมสูงนะคะแล้วก็จะเห็นจุดที่วงสีแดงเนี่ยก็คือจุดที่รถเก๋งสุประโชคพลิกตกที่ทุ่งนา
อ่า อ๋อ แล้วก็หลบอยู่ในนั้นเลยจนสิบโมง
แล้วหลังจากนั้นเขาเดินค่ะเดินมีมีมุมสูงอีกมุมหนึ่งที่จะเห็นตามไปเลยว่าเขาเดินจากจุดที่มีการหนีอ่ะหนีตำรวจเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็จะเดินไปตามเส้นทางของไร่อ้อยแบบนี้ค่ะเพราะว่าถ้าไปประกอบกันนะคะจะเห็นมีรอยเท้าอยู่ที่ทางดิน
อืม เออเออเออ โอ้โห อ่า
เป็นภาพนิ่งรอยเท้าของสุประโชคที่หลบหนีอยู่ที่ทางดินด้วยประกอบกับเส้นทางที่บินโดรนไปเนี่ยค่ะประกอบกันจนตำรวจเข้าไปจับกุมตัวได้
นี่ โหตำรวจเก่งมากอ่ะเพราะเห็นบอกว่ามันไอใช่ป่ะมันไอตอนสิบโมงอ่ะ
ใช่ ค่ะ
อะไรนะผู้ใหญ่บ้านหรือไงได้ยินเสียงเลยบอกมันน่าจะซ่อนตัวแล้วไล่อ้อยจริงไม่ได้จับง่ายๆนะฮะ
อืม
แต่ภาคเจ็ดเขาไม่ลดละ
ค่ะ
แล้วก็จับมันจนได้อ่ะคุณผู้ชมฮะเหลือแต่นิตยาของผมสภ.รัตนาธิเบศจริงไม่อยากว่าสภ.เขาหรอกมันต้องระดับจังหวัดนนทบุรีที่จะต้องจับนิตยาที่งานไปหาหน้านิตยามาหน่อยดิเดี๋ยวลืมหน้ามันแล้วเอาหน้านิตยามาด้วยโยนภาพลงมาหน่อย ล่าสุดมีอีกนะเม
ค่ะ
คือวันนี้เองเนี่ยตอนแรกคิดว่าจะพาไปทำแผนมันมีภาพตอนหัวค่ำเปิดภาพเซียนพระเซียนหน่อยขึ้นมาหน่อยนักข่าวเนี่ยเห็นบอกตำรวจขับไปวนเข้าใจว่าน่าจะพาไปชี้จุดเพราะตอนแรกคิดว่าทำแผนนี่มาแล้วนะฮะเปิด
อืม
ช่วยเอาศพขึ้นรถ
เสียงหน่อยฮะ
เรามีการวางแผนตั้งแต่แรกเลยไหมคะ
หรือใครมี คนเดียวไหมเอาจริงๆไหมเอาตรงๆเลยคนเดียวไหมครับพี่
ขออนุญาตนะครับขออนุญาต
เราวางแผนตั้งแต่แรกร่วมกับใครหรือเปล่า
อยากจะครอบครัวอยากจะขอบคุณขอโทษอะไรครอบครัวตายไหม
ประตูประตูประตู
วางแผนร่วมกับใครไหมคะหรือว่ายังไง
ขออนุญาตนะขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตเชิญนะครับขออนุญาต
โทษโทษเดี๋ยวขอสักครู่นะครับให้เจ้าที่ทำงานกัน
ที่ใครช่วยนำตัวขึ้นรถ
คุณผู้ชมครับคืออันนี้เป็นวงจรปิดที่ได้มาแล้วก็ต้องขอขอชื่นชมเพราะอย่างที่บอกว่าคดีนี้เชื่อไหมตำรวจไม่บอกอะไรเลย
อืม
ตำรวจนี่แบบแกะรอยแบบมันชนิดที่ว่าเอ๊ะแล้วมันเอารถแดงไปไว้ไหนอะเมนี่นี่นี่
ไปทิ้งไว้บ้านเพื่อนค่ะ
คุณผู้ชมดูไทม์ไลน์นะตำรวจเก่งก็ต้องชมนะฮะทีมงานไล่ตั้งแต่ไทม์ไลน์คู่มาหน่อยเออแล้วเปิดหน้าไอ้หมอนี่ขึ้นมาหน่อยก็ได้คู่กับวงจรปิดก็ได้ที่รถมันหนีอะ ตั้งแต่วันที่ทางด้านสกลรัตน์ตาย และตำรวจไปแกะรอยขอภาพวงจรปิดปั๊มน้ำมันหน่อยก็ได้ครับที่ทางด้านสกลรัตน์เจอกับเมียหลวงของเซียนหน่อยอ่ะเอาภาพนั้นแล้วหยุดหน้าเพราะเมียหลวงตอนนี้ยังไม่ผิดนะฮะแต่เมียหลวงเองเนี่ยก็เป็นคนไปนัดเจอกับทางด้านสกลรัตน์จริงๆเห็นบอกเนี่ยฮะแล้วก็มีการลงมือทำร้ายลัดคอนำศพไปทิ้งคือตอนเที่ยงคืนส่วนเก๋งแดงเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะปรากฏว่าทางด้านเซียนหน่อยอ้างว่าเอาไปฝากไว้ที่บ้านเพื่อนถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญคือตัวของสกลรัตน์เขามีทองด้วยนะเมตอนแรกก็สงสัยว่าทองหายไปไหนสุดท้ายภาคเจ็ดก็ไปตามเจอใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าเอาไปทำอะไรนะขาย
คือผู้ต้องหาเอาไปขาย
มันเอาไปขายนครสวรรค์ฮะคุณผู้ชมฮะแล้วสุดท้ายเลยเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยก็ตามมาพบศพและเจ็ดพฤศจิกายนก็ถูกจับในที่สุดถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ล่าสุดวันนี้จากการสอบปากคำเอาแหละเจ้าตัวไม่ยอมเปิดปากอะไรเลยขณะที่วันนี้เอาในพื้นที่ กาญจนบุรีหน่อยไหมจุดที่เมื่อกี้เนี่ยวงจรปิดที่เห็นเนี่ยนะฮะเขาขับหนีไปเนี่ยชาวบ้านอย่างคุณบุญเนี่ยแกเล่าให้ฟังบอกว่าสืบภาคเจ็ดไล่สะกดรอยมาจนกระทั่งตีสี่ถูกไหมฮะชาวบ้านได้ยินเสียงรถพลิกคว่ำและหลังจากนั้นทีมผู้ใหญ่บ้านก็รีบประสานกับตำรวจจนทราบว่าคนร้ายน่าจะมาแอบอยู่ที่นี่เห็นบอกชาวบ้านพาไปดูนี่ฮะจุดที่ไปเจอตัวแล้วไปเจอรถเก๋งคว่ำหลังจากนั้นตำรวจก็เข้าปิดล้อมและสุดท้ายก็สามารถล็อกตัวได้ถ้าดูภาพตอนล็อกตัวเนี่ยเขาบอกผู้ต้องหาหน้าตาเรียบเฉยเหมือนไม่สำนึกแต่สังเกตก็คือข้อเท้าขวาและสะโพกขวาได้รับบาดเจ็บมีบาดแผลและคราบเลือดเข้าใจว่าตอนรถคว่ำ
ค่ะ อืม
นะฮะตอนรถคว่ำและตำรวจสืบก็ล็อกตัวทันทีนี่ฮะ อ่ะไหนลองฟังเสียงทางด้านคุณบุญหน่อยคนที่เห็นเหตุการณ์ตอนตำรวจมาไล่ล่าฮะ
สองโมงอ่ะสองโมงเช้าเนาะ แต่ว่าที่รถมา ประสบอุบัติเหตุเนี่ย มันอยู่ที่ประมาณตีสี่กว่าเกือบตีห้า ผมได้รับแจ้งจนประมาณนั้นผมก็เลยถึงได้มาช่วยเหลือเป็นทีมของ ภาคเจ็ดก็นึกว่าแค่ชาวบ้านมาประสบอุบัติเหตุสารวัตรเขาก็ให้ช่วยดูที่ว่าเพราะเขาเขาก็ไม่คุ้นในพื้นที่มันเป็นมันจริงๆแล้วมันเจอข้างในนู้นก่อนนะจากนี้ก็ไปถ่ายรูปแล้วมาเทียบ เอ่อเทียบรอยรองเท้าตรงเนี้ยว่าน่าจะเป็นคนเดียวกัน ก็เลยติดตามไปก็บริเวณใกล้เคียง
เพราะฉะนั้นก็อ่ะอันนี้ก็ต้องให้กำลังใจตำรวจด้วยแสดงว่าเขาไม่ปล่อยแล้วบอกเลยนะคดีนี้ นักข่าวไม่ได้อะไรเลยเพราะอะไรป่ะตำรวจไม่ไม่ไม่บอกอะไรเลยแสดงว่าเขากำลังล่าจริงๆจนกระทั่งตีสี่เขาก็ไม่ปล่อยมัน